10 ข้อคิดจากหนังสือ The Art of Seduction หรือว่าศิลปะแห่งการล่อลวง หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดังมากๆของ Robert Greene เลยนะ จะบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเราต้องมาฟังหนังสือเล่มนี้แล้วก็ไปล่อลวงใคร แต่ว่าการที่เราต้องอ่านหนังสือหรือว่าฟังหนังสือเล่มนี้เนี่ย เพราะว่า 1 เราจะได้รู้ว่าคนอื่นน่ะเขามาใช้วิธีไหนมาล่อลวงเราบ้าง เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อใช่ไหม หรือจะได้เข้าใจในแง่ของจิตวิทยามากขึ้น เรียนรู้จากในอดีต แล้วก็รู้ว่าบางครั้งเนี่ยบางคนเขาทำยังไงเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งคำว่าการล่อลวงมันไม่ได้แปลว่าโอ้จะต้องเป็นเรื่องแบบความรักใช่ไหม อาจจะเป็นเรื่องของการวางตัวในสังคม หรือว่าในหน้าที่การงานก็ได้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่กับการวางตัวแล้วก็การแสดงท่าที เพราะฉะนั้นเรามาฟังข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าจิตวิทยาของการล่อลวงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเรากำลังพูดกันถึงเรื่องของแบบความต้องการของมนุษย์ใช่ไหม เรื่องของอารมณ์ เรื่องของการมีอิทธิพลเหนือคนอื่น หรือว่าการแบบสร้างความสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะแบบไปล่อลวงใครเนาะ ทั้งในแง่ของความรักก็ดี หรือว่าในแง่ของการทำงานก็ดีเนี่ย เราก็อาจจะต้องแบบเข้าใจก่อนอะว่าอ่ะมันคืออะไร แล้วเราจะต้องใช้กลยุทธ์ยังไง เพื่อที่จะยั่วยวน หรือว่าอะไรนะจูงใจคนอื่นเนี่ยให้มาทำตามที่เราต้องการ ข้อที่2เลยก็คือเราต้องรู้ให้ได้อะว่า target ของเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนใช่ไหมสมมติถ้าใครที่แบบอยากจะมีแฟนเนี่ยก็ต้องดูว่า คนที่เราชอบอะเขาสไตล์ไหนนะเขาชอบอะไร character ของเขาเป็นยังไงช่องโหว่หรือว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะการที่เรารู้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันทำให้เราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะการที่เราจะเข้าหาเขาเนี่ยเราจะต้องใช้กลยุทธ์ยังไงที่ target ของเราเนี่ยเขาชอบ เช่นสมมตินะเราชอบคนหนึ่งมากเลยเขาก็บอกอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบเล่นหุ้นใช่ไหมเราก็อาจจะต้องแบบไปศึกษาเรื่องหุ้นเพื่อไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ต้องหากลยุทธ์อะไรที่จะไปแบบเหมือนกับตอบโจทย์อะคุยเรื่องเดียวกันหรือว่าถ้ารู้ว่าเอ้ยคนเนี้ยเป็นคนทาสแมวสมมติโอ้ถ้าพูดเรื่องแมวปุ๊บนี่พูดได้เยอะมากเราก็จะต้องทำอย่างนั้นน่ะเพื่อล่อลวงให้เขาเนี่ยทำตามเราอะเนาะ ข้อที่3ก็คือเราก็ต้องเก่งในเรื่องของ communication แต่เป็นแบบ indirect นะถ้า communication แบบ direct ก็คือการพูดใช่ไหมแต่ว่า indirect เนี่ยก็คือเป็นพวกแบบ body language หรือว่าในแง่ของลักษณะว่าสมมตินะบางคนก็เป็นคนที่แบบเปิดเผยมากเลยถ้าสมมติคนในออฟฟิศบางคนอย่างเงี้ยก็จะแบบโอ้เล่าเรื่องที่บ้านเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากจะแบบไปล่อลวงใครเนี่ยเราก็ต้องแบบไม่เปิดเผยให้หมดทั้งหมดใช่ไหมก็คือเปิดเผยแค่บางส่วน อาจจะแบบเป็นคนดูบอบบางใช้ body language ที่แบบเขาเรียกนะให้คนอื่นอ่ะเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลักษณะการใช้ภาษาเนี่ยก็คือสามารถที่จะแบบบ่งบอกว่าเนี่ยนะคืออุบายของฉันเข้ามาสิดึงให้ target หรือว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็เข้ามาใกล้มากขึ้น ข้อที่ 4 ก็คือเป็นเรื่องของการ ทำตัวเนี่ยให้เป็นคนแบบลึกลับอะไรอย่างงี้นิดนึงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นเขารู้จักเราหมดใช่ไหมมันไม่มีความลึกลับก็ไม่มีความตื่นเต้นแต่ถ้าเราทำตัวให้เป็นคนแบบลึกลับทำให้เป็นคนที่แบบน่าค้นหาน่าสงสัยมีแต่ใครก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะตัวจริงของเราเป็นยังไงความคิดเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำตัวลึกลับนิดนึงดูมีเสน่ห์แล้วก็ห้ามที่จะแบบ เขาเรียกอะไรนะต้านความมีเสน่ห์ของเราได้อะไรอย่างเงี้ย ข้อ 5 ต้องมั่นใจว่าเวลาที่เขาเจอเราเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้สนุกจังเลยหรือว่ามีความสุขเวลาอยู่ใกล้ๆเราหรือว่าได้อยู่กับเราแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีๆกับเราแล้วก็รู้สึกแบบอารมณ์ดีอ่ะเพราะว่ายิ่งเขารู้สึกดีกับเรามากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยอยากเจอเรามากขึ้นแล้วก็จะอยากจะอยู่รอบๆตัวเรา ข้อ 6 ก็คือต้องสร้างความรู้สึกให้เขารู้สึกว่าต้องรีบมาอยู่กับเราอ่ะมีความเร่งด่วนตลอดนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าอ๋อเป็นคนที่ว่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่างั้นก็ไม่ต้องรีบก็ได้เมื่อไหร่ว่างค่อยไปหาแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขามาหาเราบ่อยๆเราบอกว่าโอ๊ยวันนี้เราก็ยุ่งวันนั้นเราก็ยุ่งวันนี้เราก็ยุ่งพอเราเหมือนกับให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเวลามันมีจำกัดอ่ะเขาไม่สามารถเจอเราเมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วคนคนนั้นเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องรีบมาหาเราละหรือเขาก็ต้องรู้สึกว่าถ้าไม่ได้เจอตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่ได้เจอแน่เลยต้องรีบทันทีพอถ้าทำให้เขารู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า เราเนี่ยนะแบบเวลาของเราเนี่ยมีค่ามากแล้วเขาก็ต้องแบบรีบมาหาเราจะทำให้เราเนี่ยดูแบบสามารถที่จะล่อลวงเขาได้นะ แล้วก็ข้อ7เนี่ยก็คือ ต้องใช้กลยุทธ์ว่าโอ้เราเนี่ยนะเป็นคนที่แบบเปราะบางมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้กลยุทธ์อะว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าทะนุถนอมเปราะบางอาจจะแบบเล่าเรื่องอะไรก็ตามของเราในอดีตหรือว่าเล่าประสบการณ์ที่มันทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เชื่อมโยงกับเราแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเนี่ยเป็นคนที่น่าทะนุถนอมอยากจะให้เขาแบบ protect เราดูแลเราแต่ก็ต้องระวังนะว่าอย่า ให้ข้อมูลอะไรเนี่ยมากเกินไปเกินจำเป็นเพราะว่าอาจจะต้องแบบมีกลยุทธ์ในความแบบรู้สึกลึกลับน่าค้นหาคือต้องเล่าแค่ระดับหนึ่งแหละ ข้อ8เนี่ยก็คือต้อง balance ให้ดีนะถือถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า push and pull dynamic ก็คือว่า เดี๋ยวเราก็ต้องแบบผลักเขาบ้างดึงเขาเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆคืออย่าทำอะไรที่แบบโอ้ลึกลับตลอดเวลาอาจจะต้องมีอะไรง่ายๆบ้างหรืออย่าเจอยากตลอดเวลาต้องมีช่วงเจอง่ายบ้างคือเราต้องแบบ balance เรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรนะ เรื่องหลายเรื่องเนี่ยให้ดีใช่ไหมเพื่อทำให้เราเนี่ยยังคงมีความแบบน่าสนใจให้เขาเนี่ยอยากค้นหาแล้วก็ให้ target ของเราเนี่ยรู้สึกว่าเชื่อมโยงกับเราได้ง่ายนะแล้วก็เวลาที่เขาลงทุนกับเราไปเนี่ยมันก็คุ้มค่าหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาที่เขาอยากจะให้แบบเราเจอหรืออยากจะให้เราสนใจเนี่ยเราก็ยังให้แบบให้ความสนใจเขาหรือยังเจอเขาอยู่เรื่อยๆข้อ9ก็คือต้องเข้าใจว่า แต่ละขั้นของการล่อลวงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น process ที่ใช้หรือว่าขั้นตอนที่ใช้ในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็แตกต่างกัน เพราะมันก็เริ่มตั้งแต่ว่าอะจากตอนแรกเนะที่อยากจะดึงให้เขาเนี่ยเข้ามาหาเรา รู้สึกอยากจะค้นหาหรือว่าอยากจะสร้างแบบ connection ที่ลึกซึ้งกับเราอะไรเงี้ยจนไปถึงขั้นที่แบบ โอ้ฉันยอมจำนนเธอจนถึงที่สุดอะไรเงี้ยมันก็คือต้องใช้กลยุทธ์ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้แหละว่าอ่ะอยู่คนละ stage เนี่ยเราก็ต้องใช้กลยุทธ์แล้วก็ tactic เนี่ยที่ต่างกันไปเพื่อให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ หรือว่าให้ process ที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ข้อ 10เนี่ยก็คือต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เขาทำเรื่องนี้ได้ดีนะอาจจะต้องไปอ่านเรื่องของแบบคลีโอพัตตา มารินมอนโรหรือว่าแบบพวกเขาเรียกนะเพลย์บอยเนะคาสโนวาทั้งหลายอะไรเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าคนพวกเนี้ยเขาใช้หลักการยังไงถึงจะแบบล่อลวงคนให้มาติดใจเขาได้ เพราะว่าเรื่องเนี้ยอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวเนาะมันเป็นเรื่องของแบบอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเข้าสังคมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยให้ฟัง10ข้อนี้ไปแล้วว่าไปหลอกลวงคนอื่น หรือไปล่อลวงคนอื่นนะแต่อย่าลืมว่าการที่ถ้าเราเข้าใจเรื่องเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีคนมาทำอย่างนี้กับเราอะเราจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรกับเราอยู่ เพราะฉะนั้นพอฟัง 10 ข้อนี้แล้วเนี่ยก็ลองไปสังเกตง่ายๆก็ได้ว่าคนอื่นเนี่ยดูนิสัยเขาเป็นยังไงใช่ไหมเราก็แบบเขามาล่อลวงเราหรือเปล่า หรือถ้าเราอยากจะแบบได้รับความสนใจจากใครเนี่ย เราจะต้องใช้เทคนิคแบบไหน แล้วก็ลองฝึกดูว่าเล่าเรื่องให้เก่ง เวลาเล่าเรื่องเนี่ยก็ต้องแบบใช้เขาเรียกนะโทนเสียงใช้อารมณ์ให้มันดูแบบ โอ้น่าติดตามจังเลยน่าค้นหาหรือว่าแบบให้คนอะจำได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมว่าในกลยุทธ์อะเวลาจะทำอะไรก็ตาม ต้องสามารถที่จะแบบ adapt ได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ยก็อย่าลืมต้องใจเย็นนิดนึงนะเพราะว่าบางครั้งการทำอะไรเนี่ยก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเกิดเราต้องการให้คนมาสนใจใช่ไหมหรือมีอิทธิพล over ใครหรือสร้าง connection เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย